บริษัท Sita Agency กับเป้าหมาย ปั้นแบรนด์ให้ดัง ตังค์ก็ได้ ถ้าคุณกำลังมองหา partner ที่จะมาช่วยสร้างแบรนด์ให้โด่งดัง และติดตลาดรวมทั้งสร้างธุรกิจให้เติบโต เราคือ partner ที่คุณเชื่อใจและไว้ใจได้นำโดยซินดี้นักยุทธศาสตร์แบรนด์แห่ง Sita Agency ที่ผ่านประสบการณ์การทำงานให้กับสินค้าและบริการมากกว่า 20 แบรนด์ในระยะเวลากว่า 10 ปี และนอกจากความเชี่ยวชาญด้านการวางกลยุทธ์ branding แล้ว บริษัท Sita Agency ยังมีบริการเสริม เพื่อเพิ่มพลังในการสร้างแบรนด์ให้แข็งแกร่งขึ้นอีกระดับอาทิ Public Relation TV Program Management Sales Promotion Campaign Content Marketing Digital Marketing และอื่นๆ เจ้าของสินค้าและบริการใดที่ฝันอยากปั้นแบรนด์ให้ดัง ตังค์ก็ได้ เราพร้อมแล้วที่จะทำฝันของคุณให้กลายเป็นฝันดี และฝันที่เป็นจริง